สวัสดีครับอีสานคึดฮอดครับเช้าของวันอาทิตย์วันนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่สิบสี่นะครับที่สิบสี่มื้อนี้ นะครับก็ยังคือเก่า นะครับลมดีลมบนดีนะครับ หลายตัวขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว นะครับหลายตัวเลยครับวันนี้นะครับประมาณจัก แปดสิบตัวช่วงเช้าของวันอาทิตย์ มื้อนี้นะครับโอ้ยหลายตัวคือเก่านะครับมื้อนี้ตาอีตีเอาตัวใหญ่ขึ้น ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเล่น แอล ดีจังหน่อย ประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับปีกสองเมตรห้าสิบก็ถือว่าใหญ่อยู่ ของตาจอยครับ ของตาจอย แรงแงงเลยของพญายจอยแรงแงงของ <laughs> ปีกอ่อนข้างหนึ่งที่เป็นแบบนี้นะครับที่เป็นลักษณะสีนะครับที่เอียงข้างแรงแงงสังเกตเบื้องข้างครึ่ง นะครับเห็นว่าน่ะสังเกตเบื้องนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ปีกอ่าปลายปีกมันอ่อนบ่ซ้ำกัน ของผมอ่าบักลูกผสมกันยังอยู่คือเก่า นะครับมื้อนี้อาจารย์ไม่เราเอา สองห้องนะครับสองห้องขึ้น ธรรมดาเราจะเอาจุฬามื้อนี้เราเอาสองห้องขึ้นนะครับ สองโตนะครับนี่ตัวหนึ่ง แล้วก็มากังเทิงนี่เป็นของตาชัยครับของตาสุบรรณ ของตาสุบรรณ สไตล์เก่าครับงูลอยน้ำ สนุดังดีครับ ขึ้นเตรียมฟ้าเลยตอนนี้ คุณกับของไทยตีครับสองเมตรห้าสิบ ปีกสองเมตรห้าสิบนะครับ ลงมาข้างล่างของตาจ้อย โอ้มันคือจากของแต่ว่าแล้วก็ได้ <laughs> โอ้ของหัวหน้าสำนักงานคือคักแท้ สนุกคือเดี๋ยวบ่ได้ยินเสียง ของตาจ้อยนะครับขึ้นแล้วเรียบร้อย ตากิตีก็ขึ้นมานี่แต่ว่าหางเงาจังหน่อย ประมาณจากสี่สิบเมตรนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบเมตรตีซะเนาะของตาจ้อยนี่เนาะ มันคือใกล้กันแท้ พวกกันอ่ะ ของตากิเตียงเทิงเห็นบ่ มันบ่จะกินหางกันบ่หรือ ลมดีนะครับลมดีลมบนดี ก็ยังสอดแจ้งเบิดสุดตัว แสดงว่าเราอ่าลมข้างเทิงเมื่อคืนนี่โอเคนะครับลมถือว่าใช้ได้ กว้างนะครับ ภาพมุมกว้าง นะครับพี่น้องสิเห็นหลายๆตัวขึ้นเฮี้ยงกันอยู่ก็มีตัวนี้ของอาจารย์ไม้นะครับของอาจารย์ไม้ สองห้องนะครับ แยกมานี่กับของอาจารย์ไม้นะครับตัวที่สองนะครับ ขึ้นไปหันก็เป็นสาวญี่ปุ่นนะครับสาวญี่ปุ่นของผมนะครับ สาวญี่ปุ่น ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สี่เป็นลูกผสม นะครับลูกผสม เป็นวาวสองห้องนะครับ ตัวที่ห้านี่เป็นของตาจอยว่องตาจอยนะครับของตาจอยนะครับ ของตาจอย แฟนมาตัวที่หกเป็นของตากิตินะครับ ตากิตินะครับ ขึ้นไปข้างบน เป็นของตาชัยนะครับของตาชัย ของตาชัย ขึ้นมานี่เป็นของตาสุบัน นะครับของตาสุบันสไตล์งูลอยน้ำ ของตาสุบันครับ สวยงามครับแปดตัว ครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งว่าวอีกตัวหนึ่งนะครับนับรอบบริเวณนี้นะครับจุดถึงกำลังขึ้นกำลังขึ้นหลายตัวนะครับก็หลายตัวอยู่ เบิ่งลีลาตัวนี้สิเป็นไดนะครับพี่น้อง นะครับตามผมไปเบิ่งว่าวตัวนี้ครับเป็นว่าวติด กระดาษถุงปูนนะครับลีลาสวยงามนะครับ เล่นพ่องามนะครับว่าเล่น นะครับเล่นสวยงามนะครับ สวยงามครับสวยงาม ครับขอขอบคุณทุกสถานที่สุหมองสุบอนนะครับช่วงนี้ยังพอมีลมที่ได้ มีโอกาสนะครับเดี๋ยวเอาวาวขึ้นนะครับได้ฟังเสียงสนู นะครับคลิปนี้เอาไว้สมีก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับอีสานคึดฮอดนะครับที่มีหยังให้พี่น้องได้เบิ่งเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ